กว่า 3 ทศวรรษนับจากปี 2500 ที่โรงภาพยนตร์ Stand Alone ขนาดเล็ก ได้มีโอกาสเข้ามาทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมแห่งความบันเทิง จบจนเข้าสู่ยุคหลังในปี 2530 ธุรกิจโรงภาพยนตร์ก็ถึงคราเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ในช่วงที่ธุรกิจค้าปลีกอย่างศูนย์การค้ากำลังเติบโต การเปิดโรงภาพยนตร์ขนาดเล็กหรือ mini theater ภายในห้างหรือว่าศูนย์การค้าในแบบห้องฉายขนาดเล็กราว100กว่าที่นั่ง คือคำตอบในยุคนั้น ด้วยเหตุผลที่ mini theater ลงทุนต่ำกว่าโรงภาพยนตร์ Stand Alone แบบเก่า เพราะมีกว่า 1 โรงต่อสาขา แต่ด้วยข้อจำกัดที่ขนาดโรงภาพยนตร์จอเล็กที่นั่งแคบและลำดับขั้นของที่นั่งแต่ละแถวค่อนข้างต่ำทำให้คนดูเสียอรรถรสในการชม เพราะว่าเกิดการบังกัน นี่เป็นหนึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้ mini theater มีอายุไม่ยืนยาวอย่างที่คาดหวัง ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของอุตสาหกรรมภาพยนตร์เกิดขึ้นอีกครั้งในปี 2537 เมื่อคนไทยได้ทำความรู้จักโรงภาพยนตร์ครบวงจร มีระบบอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ชมครบครัน รูปแบบนั้นนำมาจากสหรัฐอเมริกาโดยกลุ่มนายทุนจากตระกูลภูลวรารักษ์ที่เคยผ่านประสบการณ์โรงภาพยนตร์ในอดีตได้ตั้งบริษัท Entertain Golden Village หรือที่รู้จักกันในชื่อ EGV ขึ้นเพื่อดำเนินธุรกิจโรงภาพยนตร์มัลติเพล็กซ์ในประเทศไทยในยุคแรกที่ EGV เปิดโรงภาพยนตร์มัลติเพล็กซ์ 10 โรงที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คบางแคได้รับความนิยมจากผู้ชมสูงมากเพราะเป็นการนำจุดเด่นของโรงภาพยนตร์รูปแบบต่างๆในอดีตมารวมไว้ด้วยกันตั้งแต่การการันตีคุณภาพของโรงไม่ว่าจะนั่งตรงไหนก็มองเห็นภาพและได้ยินเสียงด้วยคุณภาพเท่ากันหมดด้วยตั๋วราคาเดียว 70 บาททุกที่นั่งและเป็นราคาเดียวกันทุกโรงทุกวันทุกเรื่องซึ่งเทียบกับค่าตั๋วของโรงหนังแบบ Stand Alone ที่เริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาทไปจนถึง 70 บาท นอกจากนี้ระบบฉายหนังของระบบ Multiplex ฟิล์มจะไม่สะดุดเพราะว่าใช้ระบบการนำฟิล์มหนังทั้งเรื่องมาใส่ไว้ในม้วนเดียวกันแล้วฉายตั้งแต่ต้นไปจนถึงหมดฟิล์มระบบเสียงแบบดิจิตอลเป็นระบบดีที่สุดในโลกทั้ง Dolby Digital DTS SDDS และระบบการติดตั้งลำโพงภายในโรงมาตรฐาน THX ซึ่งถือเป็นพระเอกของโรงมัลติเพล็กซ์ในยุคนั้นนอกจากนี้ปัญหาที่เคยเจอในโรงหนังแบบ mini theater อย่างเรื่องช่องว่างระหว่างเก้าอี้และทางเดินภายในโรงที่มีจำกัดก็จะไม่ปรากฏให้เห็นรวมทั้งการที่มัลติเพล็กซ์มีโรงหนังแยกย่อยไป 8-10 โรงทำให้ฉายหนังที่มีความหลากหลายและจัดโปรแกรมเวลาฉายเหลื่อมกันเพื่อให้ผู้ชมสามารถมีทางเลือกได้มากกว่าและมีความสะดวกสบายระบบจองตั๋วด้วยระบบคอมพิวเตอร์ช่างง่ายและก็สะดวกสบายมากๆในปี 2547 ผู้บุกเบิกตลาดอย่าง EGV ได้ตกลงควบรวมธุรกิจกับ Major Cineplex อาจเรียกได้ว่าตระกูลภูลวรรักษ์กินรวบธุรกิจโรงภาพยนตร์ในเมืองกรุงอย่างเบ็ดเสร็จ EGV ภายใต้การบริหารของวิชัย ภูลวรรักษ์มุ่งขายธุรกิจโรงภาพยนตร์ในรูปแบบที่เรียกว่า Multiplex ภายในห้างสรรพสินค้าส่วนด้านวิชาภูลวรรักษ์กับแยกพัฒนารูปแบบโรงภาพยนตร์ยุคใหม่ขึ้นโดยนิยามว่า Cineplex ที่มีมากกว่าโรงภาพยนตร์และไม่ยึดศูนย์การค้าเป็นทำเลธุรกิจการควบรวมกันทำให้สามารถครอบครองส่วนแบ่งในตลาดโรงภาพยนตร์ได้มากถึง 80% โดยมีคู่แข่งจากยักษ์ใหญ่ธุรกิจโรงหนังจากภาคตะวันออกที่เข้ามามีส่วนร่วมสร้างเส้นทางธุรกิจโรงภาพยนตร์เมืองไทยในกรุงเทพตั้งแต่ปี 2542 อย่าง SF Cinema City ก็ได้สร้างการเติบโตอย่างรวดเร็ว การแทรกซึมตัวเองเข้าไปอยู่ในทุกศูนย์การค้าทุกย่านและกลายเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ผู้คนทุกหัวระแหง ด้านหนึ่งถ้าคิดในแง่ผลกำไร ก็ทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างไม่สิ้นสุด แต่อีกด้านมันคือการผูกขาด เมื่อผลประโยชน์และกำไรกลายเป็นสิ่งที่ตักตวงความสุขและสุนทรีศาสตร์ ในการเสพความบันเทิงจากภาพยนตร์ไปจนหมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการฉายโฆษณาก่อนฉายหนัง บางโรงฉายโฆษณานานถึง 40 นาที ราคาตั๋วหนังในแต่ละวันแต่ละรอบแต่ละเรื่อง แต่ละโรงย่อยไม่มีมาตรฐาน แถมแพงหูฉี่ บางเรื่องมีราคาสูงถึง 240 บาท ในขณะที่บางโรงมีราคาสูงถึง 1,000 บาท แลกกับระบบที่ทันสมัยและความสะดวกสบาย ไหนจะราคาน้ำขนมและป๊อปคอร์นหน้าโรงหนังที่ราคาสูงเกิน กำไรที่ควรจะเป็นหลายเท่ากฎเกณฑ์ 3 วันอันตรายกลายเป็นจุดชี้ชะตาของผู้ผลิตหรือเจ้าของหนัง ว่าจะอยู่ต่อหรือว่าโดนถอดออกจากโปรแกรม คุณค่าของหนังจึงอยู่ที่ผลกำไรมากกว่าคุณค่าของเนื้อหา แน่นอนว่าทางเลือกของผู้ชม จึงถูกตีกรอบตามไปด้วย คนทำหนังถ้าไม่อยากเสี่ยงขาดทุนก็ต้องทำหนังเอาใจตลาดในอย่างไม่นับรวมการกระโดดเข้ามาถือหุ้นของค่ายหนัง นั่นหมายความว่าเมื่อเจ้าของธุรกิจโรงภาพยนตร์ เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าของค่ายหนังด้วยแล้ว ก็ยากที่จะหาคำตอบถึงเรื่องความเป็นธรรม ในการจัดรอบหนังยังไม่นับรวมความสัมพันธ์ที่เลือนหายในสังคม การเปิดดูเวลารอบฉายหนังไม่จำเป็นต้องเปิดในหนังสือพิมพ์อีกแล้ว ไม่มีการรอคอยเพื่อรอรอบหนังต่อไป และไม่ว่าจะมาเวลาไหนก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบคำถามจึงเกิดขึ้นว่าวัฒนธรรมมัลติเพล็กซ์เป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับคนไทยในการเสพภาพยนตร์ของยุคนี้แล้วจริงหรือ ทีมข่าวศิลปะวัฒนธรรมบันเทิง Nation TV รายงานครับ